สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการเตรียมตัวก่อนสมัครเรียนออนไลน์นะครับ วิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อจะให้ผู้ปกครองและก็นักเรียนที่จะสมัครเข้าเรียนโรงเรียนอนุกูลนารีผ่านระบบออนไลน์นะครับ ได้เตรียมตัวก่อน การเตรียมตัวสมัครเรียนออนไลน์นะครับ มีส่วนสำคัญที่จะต้อง แนะนำกันนะครับอยู่ สาม ส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อมของคอมพิวเตอร์และก็สมาร์ทโฟน ส่วนนี้เราจะใช้ในการเป็นเครื่องมือในการสมัครนะครับ ส่วนที่สองก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ต อันนี้ทุกคนต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เสถียรนะครับ หมายความว่าเชื่อมต่อได้ตลอดเวลาและก็มีความเร็ว นะครับ ส่วนที่สามก็คือเอกสารประกอบการสมัครนะครับ อันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อยากให้ทุกๆคนที่เข้าชมวิดีโอนี้กด subscribe นะครับ หรือกดติดตามช่องของคุณครูด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูสร้างสรรค์คลิปดีๆออกมา ให้นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองได้ชมต่อไปนะครับ กดเลยนะครับ อย่ารอช้าครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง สิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมอันดับแรกนะครับ ก็คือคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟน นะครับ ตัวคอมพิวเตอร์แล้วก็สมาร์ทโฟนเนี้ย นะขอให้ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ แล้วก็สมาร์ทโฟน นะเรามีกล้องนะกล้องที่ติดอยู่กับมือถือของเราเนี่ย สามารถถ่ายภาพได้นะครับ เพราะว่าหากเราไม่มีเครื่องสแกน เราจะต้องใช้ใช้มือถือของเราในการที่จะถ่ายภาพเอกสารหลักฐานต่างๆ แล้วก็อัพขึ้นมาในระบบนะครับ อันที่สองก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ต สัญญาณอินเทอร์เน็ตนี้ขอให้เป็นค่ายไหนก็ได้นะครับ ไม่จำกัดอาจจะเป็น เอ ไอ เอส ดี แท็ก ทู ที โอ ที แคท อะไรต่างๆ พวกนั้นได้หมดเลยนะครับ ขอให้เชื่อมต่อเสถียรแล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ อันที่สามก็คือหลักฐานการสมัคร หลักฐานการสมัครนะครับ เราจะแบ่งออกเป็นอยู่ หก ส่วนใหญ่ๆนะครับนะฮะ ส่วนแรกก็คือสำเนาทะเบียนบ้าน นะส่วนที่สองก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ส่วนที่สามก็คือรูปถ่ายนักเรียนในชุดนักเรียน ส่วนที่สี่ใบแจ้งผลการเรียน ส่วนที่ห้า ผลคะแนน O-NET ส่วนที่หกอันนี้เป็นเอกสารเพิ่มเติม เช่นใบเปลี่ยนชื่อ หรือหนังสือรับรองการอยู่อาศัย หลักฐานตัวแรกนะครับก็คือสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาทะเบียนบ้านนี้เราจะใช้ของสำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน บิดา มารดา แล้วก็ผู้ปกครอง แต่ว่าที่หลักๆที่เราเน้นก็คือของนักเรียนนะครับ บางครั้งบิดามารดาหรือผู้ปกครอง อาจจะหายังหาหลักฐานไม่ได้นะครับ ก็ ให้สำคัญที่ของนักเรียนก่อนนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านเราจะต้องถ่ายทั้งสองหน้านะครับ หน้าแรกคือหน้าที่เป็น ตัว หน้าแรกของสำเนาทะเบียนบ้าน ต้องบอกว่าเลขประจำบ้านอะไรนะครับ ที่อยู่อะไร หมู่บ้านตำบลอำเภออะไรตัวนี้นะครับ เป็นส่วนสำคัญนะครับ แล้วก็หน้าที่สองก็คือหน้าที่มีชื่อของ เจ้าตัวนะครับ เจ้าตัวหมายถึงใครบ้าง ถ้าเป็นของนักเรียนก็มีชื่อนักเรียนนะครับ ถ้าเป็นของบิดามารดาก็เป็นชื่อของบิดามารดา แต่ถ้านักเรียนไม่อยู่กับบิดามารดาก็เป็นชื่อของผู้ปกครองนะครับ ตรงนี้นะเราถ่ายมาสองหน้า นะถ้าเราไม่ได้สแกนนะเราจะทำยังไงนะครับ เราก็ถ่ายด้วยกล้องมือถือนะครับสองครั้ง ครั้งแรกภาพหน้าหน้าแรกก่อนนะครับ ครั้งที่สองก็ถ่ายหน้าที่มีชื่อข้อมูลของเราอยู่ เสร็จแล้วก็ใช้โปรแกรมในมือถือนะครับ โปรแกรมแต่งภาพ นะ PhotoGrid อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เอาสองภาพนี้มารวมกัน เสร็จแล้วเราก็ลงลายน้ำสักหน่อยนะครับ บอกว่าใช้ในการสมัครเรียนต่อ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ปีที่หนึ่งหรือปีที่สี่ก็แล้วแต่โรงเรียนอนุกูลนารีเท่านั้นนะครับ แค่นี้เราก็สามารถใช้เป็นหลักฐานในการสมัครเรียนได้แล้วนะครับ ต่อไป สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน อันนี้ก็ใช้ของนักเรียน บิดามารดา แล้วก็ผู้ปกครองเช่นกันนะครับ บัตรประจำตัวประชาชนถ่ายแค่ด้านหน้าด้านเดียวนะครับ บัตรประชาชนต้องมองเห็นเลขประจำตัวประชาชนชัดเจนนะครับ เห็นชื่อ สกุลชัดเจน วันเดือนปีเกิดชัดเจน นะครับ แล้วก็เป็นบัตรที่ยังไม่หมดอายุ นะตัวนี้คือถ่ายมาแล้วก็ ลงลายน้ำซะหน่อยนะครับ ใช้โปรแกรม แต่งข้อความในมือถือแหละนะครับ บอกว่าใช้สำหรับสมัครเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนอนุกูลนารีเท่านั้นนะครับ ก็ใส่เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นของนักเรียนบิดามารดาผู้ปกครองนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตัวที่สามรูปถ่ายนักเรียนในชุดนักเรียน อันนี้จะถ่ายจากภาพที่เราเคย ถ่ายไว้แล้วนะตอนเรียนจบ หรือว่าจะถ่ายสดๆวันที่สมัครเลยก็ได้นะครับ นะขอให้ใส่ชุดนักเรียนนะครับ ยืนพิงฝาแล้วก็กล้องมือถือถ่ายเลยก็ได้นะครับ อันนี้ เพื่อเราจะเอามาใส่ใน ใบ สมัคร แล้วก็ใบประจำตัวเข้าสอบนะครับ ตัวนี้เพื่อยืนยันว่าเรานี่คือคนนี้จริงๆนะที่จะมาสอบนะครับ ส่วนที่สี่นะครับคือใบแจ้งผลการเรียน ตรงนี้ก็คือใบปพนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราจบแล้ว นะนักเรียนทุกคนที่จะสมัครเรียนต่อมหนึ่งหรือมสี่นะครับ ต้องจบจากโรงเรียนเดิมเรียบร้อยแล้ว นะหลักฐานตรงนี้สามารถขอได้ที่โรงเรียนเดิมนะครับ หลักฐานตัวนี้ก็จะมีอยู่สองหน้านะครับ หน้าแรกกับหน้าหลังเช่นเดียวกัน หน้าแรกก็จะบอกว่าเป็นข้อมูลผลการเรียนของใครอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะติดรูปด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีสรุปนะครับว่าเราได้เกรดเฉลี่ยของแต่ละสาระวิชาเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะแจ้งเอาไว้ตรงนี้ อันนี้สำคัญนะครับทั้งสองหน้าเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราให้ข้อมูลนะกับทางโรงเรียนในการสมัครเรียนจริงนะครับ กรรมการตรวจสอบหลักฐานก็จะมาดูตรงนี้นะครับ อันที่ห้านะครับก็คือใบประกาศผลคะแนน O-NET อันนี้เราสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาตินะครับ อันนี้เราก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนเข้าไปกรอกนะครับ ก็จะได้ใบตัวนี้ออกมานะครับ ซึ่งเป็นไฟล์อยู่แล้วนะฮะเราเซฟไว้ใน มือถือของเราหรือว่าเซฟไว้ในคอมพิวเตอร์ของเราก็ได้นะครับ ซึ่งใบนี้ก็จะบอกว่าเราสอบ วิชาอะไรได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะบอกเอาไว้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการสอบคัดเลือก เข้าศึกษาต่อด้วยนะครับ ตรงนี้ นะก็จะเป็นคะแนนส่วนหนึ่งก็ขอให้ทุกคนแนบมานะครับ หากไม่แนบก็ถือว่าท่าน นะสละสิทธิ์ที่จะนำผลคะแนน O-NET เข้ามาคำนวณในการเรียนต่อนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเอกสารอื่นๆ อันนี้ นะถ้ามีนะครับไม่มีก็ไม่ต้องเตรียมนะครับ นะเช่นใบเปลี่ยนชื่อ หรือหนังสือรับรองการอยู่อาศัยจริงในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียน อันนี้ก็ นะถ้ามีนะครับ หนังสือรับรองนี้คือให้ใครรับรองนะครับ ก็คือให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆนะครับ รับรองว่า เด็กนักเรียนเนี่ยอาศัยอยู่ในพื้นที่นะครับ อยู่ในพื้นที่ตำบลเนี้ยในเขตอำเภอเมืองนี่ มามากกว่าสองปีแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ย้ายข้อมูลเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้าน ดังนั้นจะใช้ทะเบียนบ้านเป็นหลักฐานไม่ได้ ก็เลยต้องอาศัยหนังสือรับรองนะครับ หนังสือรับรองนี้นะครับ เพื่อใช้ ในการสมัครเป็นนักเรียนในเขตพื้นที่บริการนะครับ ถ้ามีก็แนบมานะครับ อันนี้คือรายการของเอกสารที่จะต้องแนบทั้งหมดนะครับ ส่วนที่เป็นสีแดงนะครับ คือส่วนสำคัญจำเป็นต้องเตรียมให้พร้อมก่อน ส่วน ข้อหกข้อเจ็ดนะครับ ที่เป็นสีน้ำเงินนั้นก็ ถ้ามีก็แนบนะครับ ไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องแนบนะครับ ก็หวังว่าผู้ปกครองและก็นักเรียนนะครับ จะได้เตรียมความพร้อมก่อนที่จะมีการสมัครเรียนออนไลน์ นะ ก็ขอให้ ผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคนได้จัดเตรียมข้อมูลแล้วก็ทำเป็นไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ พอถึงวันที่รับสมัครจริงก็สามารถจะกรอกข้อมูลรับสมัครแล้วก็อัปโหลดไฟล์ที่เกี่ยวข้องขึ้นมาในระบบได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ